อีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมเป็นไหมเวลาเราไปซื้อของไปกินข้าวไปกินอะไรแล้วมีแบงค์พัน
ครับ
และแม่ค้าบอกว่าไม่มีทอน
เราเกรงใจมากเลยนะ แม่ค้าผมมีแบงค์พันน่ะ
เออเราต้องบอกแม่ค้าผมมีแบงค์พันแม่ค้าบอกว่าเดี๋ยวจะหาให้แต่บางร้านบอกไม่มีจริงแต่ทีนี้เนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวที่พระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชมครับมีปัญหาทะเลาะกันฮะเพราะเรื่องของแบงค์พันอ่ะฟังเสียงดูครับ
ใช่ อา
ผมให้แบงค์พันไหม ให้แบงค์พันกูว่ากูติดป้ายเลย ผมว่ากูอ่านกูไม่ได้อ่านกูแม่งแล้วอ่ะทำไมอ่ะ ไม่ได้อ่าน กูก็จ่ายไง ไม่ได้อ่านกูบอกเรื่อง เอออย่าทำนิสัยที่ขายของอ่ะกูขายของ กูขายของตลาดนัดเขาเมืองเนี่ย แต่นิสัยอย่างมึงเนี่ย ขายมีไม่ก่อน อ่ะมึงด่าใคร อ่ะมึงด่าใครก่อน มึงด่าใครก่อน
อ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมขออภัยนะมึงด่าใครก่อนอ่ะพูดง่ายๆด่าด้วยกันทั้งคู่แหละฮะ
ใครเริ่มก่อน
ใครเริ่มก่อนเอาอย่างนี้มันมีที่มาที่ไป คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเขาขึ้นป้ายเอาไว้เขาติดป้ายบอกว่าไม่รับแบงค์พันนี่ไง
ขออนุญาตด้วยนะ
ร้านนี้ขออนุญาตด้วยนะไม่รับแบงค์พันขอบคุณค่ะ
ครับ
เจ้าของร้าน คือพอมีคลิปอย่างเงี้ย เหตุการณ์น่ะมันเกิดขึ้นเพราะว่ามีผู้ชายกับผู้หญิง
อา
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
แล้วกินไปเสร็จปั๊บกินเสร็จแล้วนะแปดสิบบาท
อ๋อ อาจจะไม่ได้เห็นไอ้ป้ายนี้ตั้งแต่แรกหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันกินไปแปดสิบบาทเสร็จปั๊บจ่ายแบงค์พัน
นั่นไง
แม่ค้าก็บอกว่าไม่มีทอนค่ะลูกค้าก็ตอบมาว่าเอ้ากดมามันมีแค่แบงค์เดียวอะ
อ๋อ
ถ้าเป็นร้านค้าไม่มีตังทอนอะทำงี้ได้ยังไงเพราะว่าเขามีจ่ายไม่ใช่เขาไม่มีจ่ายนะ
ครับ
จากนั้นเนี่ยแม่ค้าก็ไม่รู้จะทำยังไงโต้เถียงกันฮะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็ไปโพสต์ Facebook เพื่อระบายนะครับอีก สองสาม วันภรรยาคู่นี้ก็กลับมาอีกครับเอาเงินมาจ่ายให้นะแต่พูดจาบอกว่าเรื่องที่โพสต์ไปเนี่ยทำให้เขาเสียหาย
อ๋อเห็นโพสต์ด้วย
ก็เห็นโพสต์ด้วยเขาบอกพูดจากับเขาดีๆก็ได้ทำไมต้องไปโพสต์กันแบบนี้
เออ
เจ้าของก็บอกว่าเอาจริงๆนะอันนี้ต้องขอความเห็นใจ
ครับ
เพราะว่าคือที่ร้านน่ะไม่รับแบงค์พันเนื่องจากว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วบางวันน่ะขายเงินขายของได้ไม่ถึง สามพัน
เออ
แล้วลูกค้าทุกคนมาคือแบงค์พันหมดเลย
ครับ
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่มีทอนไม่รู้จะยังไงเขาก็เลยขึ้นป้ายไปเอาว่าไม่รับแบงค์พันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยลูกค้าก็เอาแบงค์พันมาเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่มีทอนอีกลูกค้า
ครับ ไม่รู้จะไปหาทอนจากไหนใช่ไหม?
แล้วลูกค้าก็ด่าเขาอีกว่าทำไมไม่มีทอนอ่ะลองฟังเสียงดูครับ
เออ เออ
เมื่อก่อนนี้ขายดีมาก มีสิบหกโต๊ะ แม่ค้าจะมีตังค์ทอนให้ตลอด แต่ตอนนี้เศรษฐกิจอย่างเงี้ยแม่ค้าจะไม่มีตังค์คือทอนไว้เยอะๆ แม่ค้าก็ต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่แม่ค้าก็จะเลยติดป้ายว่าไม่รับแบงค์พันขอ แต่ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยที่นั่งกินเนี่ยดีหมด ก็จะเจอร้อยหนึ่งจะเจอสักคนเดียวที่เป็นนี่แหละนอกนั้นเขาก็จะเข้าใจเนี่ยลูกค้าประจำทั้งนั้น
นี่แหละฮะหลายคนแสดงความเห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้ไปร้านเล็กๆไม่กล้าใช้แบงค์พันเลยแต่ที่ง่ายๆคุณแม่ครับแนะนำนิดนึงใช้ระบบสแกนก็ได้
ครับ ถ้าคุณแม่สะดวกเนาะ
สะดวกก็สแกนไปแล้วก็ผลปรากฏว่าสแกนไปก็มีเงินเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่กินก็จ่ายเท่านั้น
เออ จริง ไม่ต้องไปหาแบงค์ทอน แบงค์ย่ง แบงค์ย่อยอีก
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีคุณแม่นะฝึกใช้การสแกนนะครับ แต่สแกนแล้วคุณแม่ดูนะว่าเขาเขาสแกนเข้าใจเขาเข้าหรือเปล่าจริงหรือเปล่านะใช้ระบบเตือน
เข้าแล้วยัง เออ
เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะแม่นะอืม
อ่างั้นผมก็ฝากคุณลูกค้าด้วยละกันลองอ่านป้ายหน้าร้านเขาด้วยนะ
เออ
รับแบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อย แบงค์พันหรือเปล่า
ชั่วโมงนั้นหิวไง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็ต้องรู้ตัวเองว่าเรามีแบงค์ใหญ่
เออ
ถามเจ้าของร้านก่อนไหม
ขอโทษนะครับรับแบงค์พันไหมครับอ่า
เออสะดวกไหม หรือไม่ก๋วยเตี๋ยวชามนี้ผมให้เลย หนึ่งพัน
เออฮะจะดีเหรอ
แพงไป <laughs>
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้